อยู่กันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับ ศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันอังคารที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่ที่สองของรายการครับ การถ่ายทอดสด ทาง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ ครับ เป็นการปะทะกันระหว่าง ยอดธงไทไฟต์เตอร์มวยไทยครับหรือว่ายอดธงไทจิตอาสาบางแก้วครับมุมแดง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับคู่นี้ที่ตกลงสู้กัน ส่วนกางเกงสีน้ำเงินครับเพชรน้องโฟนศิษย์ซ้อนุ้ยครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เท่ากันจากจังหวัดสุรินทร์ครับ ฝ่ายแดงนี่จากพัทลุงครับน่าสนใจครับ ชัยชนะนี่จะไปอยู่ที่ พัทลุงหรือว่า ไป ที่สุรินทร์ครับ ไปดูผลงานในอดีตที่ผ่านมาของนักมวยทั้งคู่ครับสองฟอร์มหลังของกางเกงสีแดงครับเอาชนะคะแนนพายเงินสิทธิ์พรพิชัยที่เวทีมวยรังสิต ไฟล่าสุดครับก็ยังโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องครับเอาชนะ ที เค โอ ยกที่สามเพชรเอเชียหนุ่ม ราศีที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนสองฟอร์มของกางเกงสีน้ำเงินครับ ผลงานของเขา เอาชนะคะแนนน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดครับก็มาสะดุด แพ้ ที เค โอ ยกที่สามครับพลังหนุ่ม เกียรติชัยยุทธที่เวทีมวยอตกเมื่อ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ความได้เปรียบก่อนชกครับแอดไลน์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งมวยพักยกติ๊บมวยครับ ให้กางเกงสีแดงครับเป็นต่อ สิบเอ็ดแปด นี่ครับต้องดูเกมกันยาวๆครับจะจบแบบไหนครับเหนียวเชือกกรรมการไม่ว่าอะไร ขยับต่อยซ้ายฟันศอกขวาคืนฟันศอกขวาซ้ายคืนเข้าในเหนียวได้ ยัดเข่าซ้ายแต่ก็ยังงื้องักทั้งคู่ครับกรรมการต้องแยกออกมา เอาครับเดินเบียดลุยเหมือนเดิมสำหรับเพชรน้องโฟนขยับเข้าไป ดัน แล้วก็หักยัดเข่าซ้ายยัดเข่าขวาคืน ไล่แขนไล่แขนหาจังหวะเด้งเข่าขวา เอาละครับสนุกครับแบบนี้ครับโอ้โหเบียดเบียดไปไปนี่ เบียดไปเบียดมานี่ต้องดูครับว่าพละกำลังของทั้งคู่นี่จะเป็นยังไงแข้งขวาเตะและคาวชัดเจนเหลือเกินครับดอกเมื่อสักครู่ เดินเข้าไปไม่สนใจครับบินเข่าขวา เด้งเข่าขวาคืน โอ้โหแล้วก็หมดยกที่สามครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ มาตามมาต่อเกมมวยที่ยกที่สี่ครับคู่ที่สองของรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมือง ยอดธงไทไฟเตอร์มวยไทยแดงน้ำเงินนี่เพชรน้องโฟนศิษย์ซ้อนุ้ยครับ ตลาดหลักทรัพย์ก่อนเปิดตัวยกที่สี่ครับแอดไลน์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งมวยพักยกติดมวยครับ ขยับให้มุมแดงครับเหลือเพียงเสมอเท่านั้น นี่ครับยกนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับจะจบแบบไหนครับ เบียดไปเบียดมาถ้าทรหดมวยครับจะใครจะดีกว่ากันครับทีบสกัดไว้เพชรน้องโฟนยกนี้นี่มาไม่เดินครับแข้งขวา ยัดเข่าซ้าย เด้งเข่าขวาเอาละครับลูดมาเด้งเข่าซ้ายเด้งเข่าซ้ายคืน สนุกครับแบบนี้ครับ ขยับเข้าไป ยัดเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายคืนแล้วก็ นี่ครับโอ้โห ยกนี้นี่ถือว่าทำผลงานได้ดีครับสำหรับ เพชรน้องโฟนครับมา อาศัย จังหวะสองครับดันนี่ครับไม่สู้ด้วยถีบสกัดไว้ ในขณะเดียวกัน ยอดธงไทยครับไม่สนครับตอนนี้เดินลุยอย่างเดียวเด้งเข่าซ้ายเพชรน้องโฟนแล้วก็ข่าวยัดเข่าซ้ายคืน โอ้แม่ มันมันเหลือเกินครับเดินเข้าหานี่ครับไม่ใช่เดินครับวิ่งเข้าใส่ โอ้โหเด้งเข่าซ้ายยัดเข่าขวา แล้วก็เสียบเข่าขวายอดธงไทยเหยียบตั้งกำแพงคาไว้ทำสร้างความอึดอัดให้กับ ยอดธงไทยเลยครับตอนนี้บรรยากาศ แข้งขวาเข้าในล็อก เด้งเข่าขวาเพชรน้องโฟนลูดมาลูดมา ยัดเข่าขวาเด้งเข่าซ้ายคืน ยังไม่รู้เลยครับว่าจะออกหัวออกก้อยครับยัดเข่าซ้ายเพชรน้องโฟนลูดมาเด้งเข่าขวาเด้งเข่าขวาคืน เอาล่ะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าทำดีขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับ ยอดธงไทยเดินเข้าไปขวานะยัดเข่าขวา โอ้มุมนี้นี่ พี่ตากล้องบังไปหน่อยไม่เป็นไรครับ เดินต่อแล้วก็หมดยกที่สี่ครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่โอ้โหเดือดเหลือเกิน ตามกันต่อครับเกมเวทียกที่ห้ายกสุดท้ายครับคู่ที่สองของรายการ ยอดธงไทไฟเตอร์มวยไทยแดงน้ำเงิน เพชรน้องโฟนศิษย์ซ้อนุ้ยครับก่อนเปิดตัวยกที่สี่ครับตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้ครับ กลับมาอยู่ทางด้านมุมน้ำเงินครับเป็นต่อเจ็ดสี่ เอาละครับโอ้โหปล่อยตัวยกที่ห้ามาดิบอลล็อกตอนนี้นี่ปั่นป่วนเหลือเกินครับเดินเข้าไป เข้าใน ขยมขยมแล้วก็ยัด ยัดเข่าซ้ายยัดเข่าขวา เอาละครับต่างคนต่างมั่นใจครับตอนนี้ครับ ยอดธงไทย ต้องมีคนตัดสินใจผิด หนึ่งคนครับที่แน่ๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับอยู่ที่กรรมการทั้งสามท่านที่ให้คะแนนข้างล่างครับว่าจะชอบแบบไหนครับ แฟนมวยทางบ้านที่รับชมคลิปนี้อยู่ครับคิดว่ามาถึงตรงนี้นี่ใครน่าจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ส่วนตัวของผมครับยังมองไม่ออกครับ อาจจะเป็นเพชรน้องโฟมครับที่เหลื่อมกว่านิดๆครับแต่ได้คนละอย่างเสียคนละแบบนะครับเพชรน้องโฟนนี่ได้อาวุธที่ชัดเจนครับ ส่วนทางด้านยอดธงไทยครับได้ลูกขยันลูกเดินครับ อีกบนเวทีอีกหนึ่งนาทีครับเอาละครับปีเร่งกองรัวครับตอนนี้ ไปให้นิดนึงครับตลาดหลักทรัพย์บนล็อกตอนนี้นี่แอดไลน์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งมวยพักยกทิพย์มวยครับ ยังอยู่ที่มุมน้ำเงินครับเสมอ อันนี้เอาบรรยากาศบอกกับแฟนทางบ้านให้รับทราบครับแต่ว่าอาวุธ เท่านั้นครับที่ตัดสินผลแพ้ชนะครับ ไม่ใช่ราคา แล้วก็ สิบวิสุดท้ายบนเวที ตอนนี้ในเสมอไหนเสมอกันครับตอนนี้ครับบนล็อก แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับนี่ครับเป็นภาพที่สวยงามครับขอโทษขอโพยกันหลังจากที่สู้กันเสร็จ ครบทั้งห้ายกครับนี่ครับมั่นใจแล้วเพชรธงชัยส่วนเพชรน้องโฟ ยอดธงไทยครับขอขอไป เพชรน้องโฟนนี่ก็มั่นใจครับกรรมการ ใบที่สอง ใบสุดท้าย จะไปทางไหน หันไปทางด้านมุมน้ำเงินครับเป็นทางด้านเพชรน้องโฟนศิษย์ซ้อนุ้ยครับเฉือนเอาชนะคะแนน ยอดธงไทไฟเตอร์มวยไทยไปแบบสนุกสุดมันครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมมาแล้วดาวต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ